มุมเก่ามุมเดิมพี่น้องเพิ่มเติมคือ สมคือเก่า อันนี้ตากับยายกินเหลือไว้นิดนึง ห่อหนึ่ง อืม มื้อเช้าแซ่บหลาย กินอีก มันเป็นแล้วเด้อเนี่ย เนี่ยอืม เพิ่มเติมคือมีข้าวเหนียว ไอวันข้าวเหนียวตั้งแต่ผ่าตัดกระเพาะมานี่คือแบบอยากกินข้าวเหนียวมาก อืม อืม ปิดร้านแล้ว ตอนนี้ประมาณ บ่ายสามครึ่ง ขออภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะ สมาแซ่บเลยพี่น้อง สมกำลังดี ก็ไปย่างกับใบตองหอมเลย เพิ่นเฮ็ดแบบ เฮ็ดเองเนาะตอนไงตอนหน่อย อืม อาหารกระสือ อร่อย กินเล่น หายเผ็ด เอาเผ็ดปะเนี่ย ตายบ่ อืม เป็นไง ล้วนกับบักพริกบ่ อืมเผ็ด ตาย มับมาบ่บัด ชอบ มันไม่อีเลียนนะครับมันแข็งแล้วมันแข็ง แข็งคือมันแน่นแล้ว บางทีกินอ่ะ เคยซื้อแบบมันเหลวๆหน่อย เผ็ด บ่กล้าหยำต่อเลยบักพริก เผ็ด พวกเนื้อมันย่อยยาก แล้วก็อร่อยเหมือนเดิม เมื่อเช้ากินไปหนึ่งห่อนะครับ อยู่ได้ทั้งวัน อืม แซ่บ ยาย่าทำอร่อยมาก เปรี้ยวนัว อ่า